คนละครึ่งเฟส 5 วิธีลงทะเบียนให้ได้เงิน 800 บาท ชัวร์ในแอปเป๋าตังดูก่อนได้สิทธิ์ก่อน คนละครึ่งเฟส 5 ครับในคลิปนี้ผมจะสอนคุณลงทะเบียนนะครับยังไงให้ได้เงิน 800 บาทแบบแน่นอนนะครับแบบชัวร์ 100% เลยในแอปเป๋าตังนะครับจะลงทะเบียนอย่างไรนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลงทะเบียนในเว็บไซต์เนี่ยผมมีทำคลิปเอาไว้ให้แล้วนะเดี๋ยวฟังคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวหลังวิดีโอนี้ผมจะใส่ไว้ให้ครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะลงทะเบียนในเว็บไซต์คนละครึ่ง .com นะครับแต่ในคลิปนี้เราจะสอนไปที่ลงทะเบียนในแอปเป๋าตังนั่นเองเพราะว่าการลงทะเบียนคนละครึ่งเนี่ยอันนี้สำหรับคนใหม่นะครับสามารถลงได้2ช่องทางคือคนละครึ่ง .com เว็บคนละครึ่ง .com นะครับกับแอปเป๋าตังแต่คนจริงๆแล้วเนี่ยแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับสำหรับการที่จะให้เงินในครั้งนี้นะครับก็คือเก่ากับใหม่ เก่าเนี่ยก็ต้องกดยืนยันสิทธิ์นะครับ กดยืนยันสิทธิ์ เขียนประมาณนี้แล้วกันกดยืนยันสิทธิ์ในที่นี้เนี่ยก็มีสอนเหมือนกันหลังวิดีโอนี้เดี๋ยวคุณไปดูได้สำหรับคนเก่านะคนเก่าคือคนที่เคยเข้าร่วมคนละครึ่งเฟส 4 มาก่อนอันนี้เนี่ยกดยืนยันสิทธิ์ก็สามารถได้สิทธิ์แล้วนะครับแต่คนใหม่นะครับคุณต้องลงทะเบียนนะครับก็คือลงทะเบียนในเว็บไซต์ ในเว็บนะครับกับลงทะเบียนในเป๋าตัง ซึ่งในเว็บเนี่ยผมมีสอนไว้แล้วหลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่คลิปเอาไว้ให้นะครับใส่ลิงก์ไปต่อให้คุณไปดูได้ครับแต่แอปเป๋าตังเนี่ยเดี๋ยวจะสอนในคลิปนี้นะครับสำหรับการลงทะเบียนนะครับคนละครึ่งเฟส 5เนี่ยเราจะมีการเปิดลงทะเบียนนะครับในวันที่ 19 สิงหาคม 65 นี้นะครับก็คือวันที่ 19 สิงหาคม 65 เนี่ย 6 โมงเป็นต้นไปนะครับคุณสามารถเริ่มทำการ ลงทะเบียนได้แต่ข้อสำคัญนะครับการที่คุณจะลงทะเบียนในแอปเป๋าตังเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำก่อนเลยก็คือการสมัครแอปเป๋าตังแล้วก็ลงทะเบียนนะครับทำการยืนยันตัวตนอะไรให้เรียบร้อยซึ่งวิธีการยืนยันตนสมัครเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใส่ไว้หลังวิดีโอนี้เช่นเดียวกันนะครับสามารถไปดูได้นะเพราะว่าคุณจะทำตามคลิปนี้ได้เนี่ยต้องทำการสมัครก่อนแต่ข้อดีก็คือสุดท้ายคุณก็ต้องยืนยันตัวตนอยู่ดีคุณทำการยืนยันตัวตนก่อนล่วงหน้าครับตอนสมัครในวันที่ 19 สิงหาคม 65 เนี่ยก็ถือว่าทำไปล่วงหน้าเลยมันก็ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องรอ ในอนาคตนะครับแต่เงินเนี่ยพอคุณกดทำการสมัครแล้วสมัครได้สิทธิ์น้ำเงินจะเข้าวันที่ 1 กันยายน 65 800 บาทนั่นเองนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับผมว่าจะทำอย่างไรนะครับให้คุณที่จะลงทะเบียนได้นะครับอันดับแรกเนี่ยคุณต้องมีแอป เป๋าตังนั่นเองนะครับแอปเป๋าตังในที่นี้ก็ต้องเป็นแบบนี้คุณต้องไปทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยเลยเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวฟังคลิปนี้ให้จบและคุณไปดาวน์โหลดแอปติดตั้งแอปเป๋าตังได้หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่คลิปไว้ให้นะครับ ก็ เมื่อคุณติดตั้งแอปเป๋าตังมาแล้วก็เปิดแอปเป๋าตังเข้ามานะครับพอเปิดเสร็จครับระบบก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับเป็นแอปเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุดนะอัปเดตแอปเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วย จากนั้นนะครับก็ ใส่ PIN 6 หลักตามนี้ จากนั้นใส่พิน6หลักเสร็จ ก็จะมาสู่หน้านี้ หน้านี้เรียกว่าหน้าเป๋าตังนะครับ ในนี้เนี่ยก็จะมีช่องทางต่างๆ ให้เราสนใจไปที่ GWallet นะครับ แล้วก็กดไปที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ กดเข้าไปหน้าหลัก หลังจากกดหน้าหลักเสร็จจะพามาสู่หน้านี้นะครับ หน้านี้เนี่ยจะเป็นหน้าที่มีโครงการต่างๆ มากมายนะครับ แล้วแต่ช่วงเวลานะ แต่ให้คุณสังเกตไปที่โครงการคนละครึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นโครงการที่มีล่าสุด ถ้าตอนมันจะมานะครับ แถบโครงการคนละครึ่งเนี่ย จะมาตอนใกล้ๆนะครับ ก็คือจะมาตอนใกล้ๆที่จะกด ก็ช่วงใกล้ๆ 19 สิงหานะครับ ก็จะมานะครับ โดยการให้อัปเดตแอปเป๋าตังคุณก็ทำการอัปเดตแอปเป๋าตังให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาในสู่แอป พอมาสู่ตรงนี้นะฮะ ให้คุณกดคำว่า ใช้สิทธิ์ไปเลยนะครับ พอกดเสร็จ ระบบเนี่ยเขาจะพาคุณมาสู่หน้าแบบนี้นะครับ ว่าเป็นหน้าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง รายละเอียดเนี่ยเขาจะมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมสำหรับประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ รายละเอียดตรงนี้นะครับเขาก็จะมีการบอกว่าคนละครึ่ง เฟสที่5เนี่ยเป็นคนละครึ่งแบบไหนนะครับ รายละเอียดอย่างไรนะคุณก็อ่านก็ได้นะครับ พออ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาจากหน้านั้นเลื่อนลงมาเรื่อยๆ จะเจอหน้าแบบนี้นะครับว่า ตรงนี้ให้คุณติ๊กนะครับข้าพเจ้าได้อ่านตกลงและยินยอมรายละเอียดข้อตกลงข้างต้นจากนั้นให้คุณกด ยืนยันตรงด้านล่างเพื่อเป็นการบอกว่าคุณอ่านข้อตกลงเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็กดยืนยันเข้าไป พอกดยืนยันเสร็จนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะพามาสู่หน้าแบบนี้นะครับก็คือหน้าให้คุณกรอกข้อมูลลงทะเบียนนะครับโดยหน้าตาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโดยข้อมูลที่คุณต้องกรอกนะครับในหน้านี้เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเดี๋ยวจะให้ดู ข้อมูลที่คุณต้องกรอกนะครับก็จะเป็นในรูปแบบของอันแรกเนี่ย ก็จะให้คุณใส่คำนำหน้าชื่อนะบางทีก็จะให้คุณพิมพ์เองบางทีก็จะเป็นให้คุณเลือกว่าเป็นนายนางหรือว่านางสาว แล้วจากนั้นนะครับก็เป็นชื่อภาษาไทยนะครับบางทีก็ให้ใส่ชื่อนามสกุลเลยนะบางทีก็มีช่องหนึ่งช่องบนชื่อช่องล่างนามสกุลนะครับคุณก็ดูไปตามหน้างานนะครับแล้วก็กรอกให้ถูกต้องว่า เป็นชื่อนามสกุลอะไรนะครับตรงนี้ข้อเทคนิคที่จะทำให้คุณกรอกแล้วได้เนี่ย คือการที่คุณกรอกข้อมูล ที่ตรงกับข้อมูลในบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ บัตรประชาชนของคุณเนี่ยเป็นข้อมูลแบบไหนก็ให้กรอกลงไปแบบนั้นเลยนะครับง่ายๆสบายๆเลยนะครับกรอกให้ถูกต้องนั่นเองครับ ข้อมูลเนี่ยที่คุณต้องกรอกอีกนะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ที่ผมบอก ใส่สมมุติไปเป็นนายนะครับก็ใส่ชื่อภาษาไทยอันนี้ช่องนี้ให้ใส่นามสกุลด้วยนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะมีการใส่นามสกุลแบบนี้แหละครับก็วิธีการเช็คเขาจะตรวจสอบว่าคุณจะถูกไม่ถูกเนี่ย เขาก็จะดูการผ่านเกณฑ์ถ้าคุณผ่านคุณสมบัติทั้งหมด แล้วพิมพ์ทุกอย่างถูกก็จะได้นะครับ จากนั้นครับให้คุณกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปนะครับ เอาให้ถูกนะทุกเลข กรอกช้าหน่อยนะครับ แต่เน้นถูกต้อง ไม่ต้องรีบมากก็ได้นะครับ แต่ถ้ารีบหน่อยก็ดี เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามีคนที่จะต้องการสมัครรอบนี้เยอะไหมนะครับ ถ้าเยอะเนี่ยสิทธิ์เต็มเร็ว คุณก็จะอดไปนะครับ เพราะว่ามีการหมดด้วยนะครับ ถ้าสิทธิ์เต็ม แล้วก็ ต่อมานะครับ ก็ให้คุณกรอก อันนี้คือทีเด็ดเลยนะครับ หลายท่านพลาดนะครับ ก็คือการกรอกรหัสหลังบัตรประชาชนนะครับ 2ตัวแรกเนี่ยให้เป็นอักษรภาษาอังกฤษนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยเป็นตัวเลขนะครับ หลายท่านเนี่ยกรอกตรงนี้ผิดพลาด ต้องกรอกให้ถูกนะครับ 2ตัวแรกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษและที่เหลือเป็นตัวเลข นั่นเองนะครับ อย่าใส่2ตัวแรกเป็นตัวเลขนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันตัว O บางท่านเป็นตัว O มันจะคล้ายๆกับเลข0ต้องใส่เป็นตัว O ไม่ใช่ใส่เลข0นะครับ ต่อมานะครับให้ใส่วันเดือนปีเกิดที่ปรากฏในบัตรประชาชนนะครับ มีวันเดือนปีเกิด มีเฉพาะเดือนและปีเกิด แล้วก็มีเฉพาะปีเกิดนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอคุณเลือกวันเดือนปีเกิด ตรงนี้ก็จะให้คุณเลือกปีเดือนวัน ถ้าคุณเลือกเฉพาะเดือนและปีเกิด ก็จะมีเฉพาะเดือนและปีเกิด ถ้าคุณเลือกเฉพาะปีเกิดก็จะมีเฉพาะปีเกิดอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้เนี่ยเลือกให้ตรงกับตามบัตรประชาชนของคุณ แล้ววันเกิดคุณเนี่ยเป็นวันไหนนะครับ ตามบัตรประชาชนเนี่ยก็ใส่ให้ตรงกับวันนั้น เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับในบัตรประชาชนของคุณนั่นเองนะครับ ก็ใส่เข้าไปให้ถูกต้องครับ ปีเดือนวันเป็นปีไหน เดือนไหนและวันไหนนะครับ เอาให้ถูกต้องกันไปเลยนะครับ <coughs> ขอให้ถูกต้องทุกคนนะครับ ต่อมานะครับผมหลังจากที่คุณใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือทีเด็ดสำคัญ ก็คือในส่วนของ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะครับ กับอีเมล อีเมลเนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่สำคัญที่ เบอร์โทรศัพท์ ต้องใส่ เพราะว่า ระบบจะทำการส่ง OTP มาให้คุณนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ในแอปเป๋าตังเนี่ยบางทีอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่า แอปเป๋าตังบางทีเขามีเบอร์ของคุณตอนคุณลงทะเบียนสมัครแอปเป๋าตังไปแล้วนะครับ พอเขามีข้อมูลของคุณตรงนี้แล้ว คุณก็อาจจะไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณต้องกรอกก็อย่าลืมต้องกรอกด้วย เพราะว่าเขาจะส่ง OTP มาที่เบอร์นั้นนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ต้องกรอกก็เขาจะส่ง OTP มาในเบอร์ที่คุณสมัครและลงทะเบียนแอปเป๋าตังเอาไว้นะครับ ลงทะเบียนสมัครไว้ที่แอปเป๋าตัง เป็นเบอร์ไหน เขาก็จะส่งมาที่เบอร์นั้นเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเข้าใจง่ายๆ make sense นะฮะ อีเมลก็ใส่ไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ได้ให้เขาให้คุณใส่ คุณก็อย่าลืมกรอกลงไปด้วยนะครับ ให้ถูกต้อง พอกรอกเสร็จนะครับ จากนั้นเขาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับว่า เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ ก็มีรายละเอียดต่างๆนะครับ คุณก็กด ลงทะเบียนได้เลยตรงนี้ พอกดลงทะเบียนเสร็จ ระบบก็จะพามาสู่หน้านี้นะครับ ว่าให้คุณตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งว่าคุณกรอกข้อมูลทุกอย่างถูกต้องหรือเปล่านะครับ ในหน้านั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกรอกข้อมูลตามบัตรประชาชน กรอกใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับวันเดือนปีเกิดนะครับ ข้อสำคัญคือรหัสหน้าบัตรประชาชนและรหัสหลังบัตรประชาชนนะครับ ตรงนี้ต้องถูกนะ ใส่ให้ถูกต้องนะครับ พอใส่ไปนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ก็เช็คแล้วว่าถูกต้องก็กดยืนยัน คือบางทีเนี่ย คือบางทีถ้าแอปเป๋าตังเขามีระบบของคุณอยู่แล้วนะครับ หน้าที่ของคุณก็เพียงแค่เช็คข้อมูลเฉยๆนะครับ คุณก็เช็คให้ดูว่าถูกต้องไหม ถ้ามันถูกต้องเนี่ย ก็ คุณก็ยืนยันได้เลยนะครับ ก็กดยืนยันแก้ไข ถ้าดูข้อมูลทุกอย่างนะ พยายามเลื่อนอ่านดูให้หมด ช้าหน่อยก็ดี โดยเฉพาะเลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุลสะกดให้ตรงนะครับ มีไม้เอก ไม้โท หรือว่าสระอุ สระอู อะไรเงี้ยนะครับ สะกดให้ถูก อย่าสะกดสระอูเป็นสระอู อย่าสะกดสระอูเป็นสระอุนะครับ แล้วก็เมื่อเช็คทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรทุกอย่างแล้ว กดยืนยันนะครับ พอกดยืนยันเสร็จระบบก็จะขึ้นข้อมูลนะครับ ว่าให้คุณใส่ เขาจะมีระบบ ก็คือจะมี OTP ส่งมาที่เครื่องมือถือคุณนะครับ ให้คุณใส่กรอก OTP ที่ช่องนี้นะครับ OTP จะส่งมาในเบอร์ที่คุณให้ไว้กับทางแอปเป๋าตังตอนสมัครลงทะเบียน หรือว่าให้ไว้ตอนกดตอนให้กรอกข้อมูลนะครับ ก็ใส่ให้เรียบร้อย ก็กรอก OTP ให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเป็น OTP รหัสอะไรนะครับ หลังจากกรอกตรงช่องนี้แล้ว ก็ให้กดยืนยัน OTP ด้านล่าง เพื่อเป็นการยืนยันที่ถูกต้อง OTP เนี่ยเป็นรหัส One Time Password นะครับ รหัสนี้จะส่งมาครั้งเดียวนะครับจริงๆส่งหลายครั้งนะครับ แต่ว่ารหัสนี้เนี่ยจะมีวันหมดอายุก็คือใช้ได้ครั้งเดียว ดังนั้นเนี่ยรหัสนี้มีความปลอดภัยสูงครับ จะทำให้การยืนยันตัวตนคุณอย่างถูกต้องนะครับ ดังนั้นเนี่ย เบอร์โทรศัพท์ที่คุณลิงก์ไว้นะครับ ก็เป็นเบอร์ที่คุณควรที่จะใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆตัว เพราะว่าเขาจะส่ง OTP มา คุณก็กดยืนยัน OTP รหัสที่เขาส่งมาให้เท่านั้นเองครับ ง่ายมากครับ ก็กดยืนยันไป จากนั้นพอกดยืนยันเสร็จระบบก็ได้รับข้อมูลของท่านจะขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นว่า ระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้วนะครับ โดยการดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านตามเงื่อนไขโครงการต่อไป ทางนี้เนี่ยโครงการจะแจ้งผลการเข้าร่วมโครงการผ่าน SMS หรือว่าแอปเป๋าตังภายใน 3 วัน เขาจะแจ้งผ่าน 2 อย่างนะครับ 1 SMS ก็คือ SMS ผ่านเบอร์มือถือที่คุณให้ไว้กับทางแอปเป๋าตังนั่นเอง กับทางโครงการคนละครึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ แจ้งในแอปเป๋าตังก็คือแจ้งเตือนนะครับ เหมือนคล้ายๆเตือนให้อัปเดตแอปเป๋าตังที่บางทีเขาชอบเตือนมานะครับ ก็จะเป็นแบบนั้น โดยรูปแบบของข้อความที่แจ้งเตือนนะครับ หลังจากคุณได้รับข้อมูลของท่านแล้วแบบนี้นะครับ ก็จะมี SMS นะครับและแอปเป๋าตังแจ้งเตือนรูปแบบนะครับของ SMS นะครับ ข้อความเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะขึ้นประมาณนี้เลยว่าลงทะเบียนสำเร็จนะครับ โปรดใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังเริ่มวันที่ก็คือวันที่โครงการเริ่ม 1 กันยายนถึง 31 ตุลาคมนะผมก็จะใส่รายละเอียดตรงนี้เข้าไป นั่นเองนะครับรายละเอียดเนี่ยข้อความจะเป็นประมาณนี้เลย เมื่อคุณได้ข้อความนี้เป็นการยืนยันว่าคุณได้สิทธิ์ได้เงิน 800 บาทแบบชัวร์ 100% แล้วนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ข้อความนี้ไม่ได้ข้อความอื่น ได้ข้อความลงทะเบียนไม่สำเร็จอะไรพวกนี้ คุณต้องเข้ามากรอกลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันถือว่าคุณลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับ ก็ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าลงทะเบียนไม่ผ่านมันก็เกิดจาก ชื่อนามสกุลไม่ตรงนะไม่ตรงตามบัตรประชาชนนะครับ ก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยรหัสหลังบัตรประชาชนไม่ตรงไปกรอกผิดนะครับ จากที่ต้องกรอกภาษาอังกฤษไปกรอกตัวเลขอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็รหัสหน้าบัตรประชาชนเนี่ยกรอกผิดนะครับ ไปผิดชื่อผิดคน มันไม่ตรงกันนะฮะ ตรงนี้ต้องกรอกให้ถูกต้องนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการทบทวนอีกครั้ง เพื่อจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ สำหรับการลงทะเบียนนะครับผมคนละครึ่งเฟสที่ 5 ผ่านแอปเป๋าตังนะ ก็อันดับแรกคุณต้องดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเป๋าตังมาก่อนนะครับ โดยวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเป๋าตังผมมีไว้ให้หลังวิดีโอนี้สามารถไปดูได้นะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับก็คือคนละครึ่งในเฟสที่ 5 เนี่ย เริ่มลงทะเบียนวันที่ 19 สิงหาคม 65 นะ 19 สิงหาคม 65 6 โมงนะครับ โอเคพอคุณลงทะเบียนก็ลงทะเบียนวันที่ 19 และใช้สิทธิ์วันที่ 1 กันยายน 31 ตุลาคม 65 นั่นเองนะครับ 800 บาทต่อคน ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังติดตั้งมาเปิดแอปเป๋าตังมานะครับ จากนั้นก็เป็นหน้าเปิดแอปเป๋าตัง แล้วก็ใส่ PIN 6 หลัก หลังจากใส่ PIN 6 หลักแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ หน้า GWallet ตรงนี้ กดหน้าหลักเข้าไป GWallet จากนั้นนะครับ ตรงนี้เข้าสิทธิ์คนละครึ่ง จากนั้นก็ให้คุณกรอกข้อมูลนะครับ โดยอ่านรายละเอียดต่างๆ แล้วก็เลื่อนมา กดข้าพเจ้าได้อ่านนะครับ แล้วกดยืนยัน จากนั้นก็ให้กรอกข้อมูลนะครับต่างๆ เช่นนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับของคุณ ใส่ให้ถูกต้อง แล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ และข้อสำคัญคือรหัสหลังบัตรประชาชน 2 ตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษที่เหลือเป็นตัวเลขอย่ากรอกผิดนะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดเลือกให้ถูกต้องเป็นแบบไหนก็เลือกไป แล้วก็เลือกปีเดือนวันของคุณให้ถูกต้องด้วย ตรงตามบัตรประชาชน จากนั้นนะครับตรงนี้สำคัญที่สุดก็คือใส่เบอร์โทรศัพท์ แต่ถ้าเกิดว่าเขามีให้ใส่มาอยู่แล้วก็คือให้จำเบอร์ที่คุณผูกกับแอปเป๋าตังไว้เป็นเบอร์ไหนนะครับเขาจะส่ง OTP มาที่เบอร์นั้น แล้วก็อีเมลนะครับ ถ้ามีก็อย่าลืมใส่ด้วยนะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ พอใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้คุณกดลงทะเบียน ตรงนี้ เพื่อเป็นการสมัครเข้าร่วมโครงการนะครับ แล้วเขาจะให้ตรวจสอบข้อมูลอีกทีหนึ่งคุณก็ดูว่าที่คุณกรอกไปทั้งหมดเนี่ยมันถูกไหมเช็คตามบัตรประชาชนของคุณนะครับ ทางเลขบัตรประจำตัวประชาชนรหัสหลังบัตรประชาชนด้านหลัง แล้วเช็คเสร็จนะครับ ก็กด ยืนยันตรงนี้ พอกดยืนยันครับ ระบบก็จะให้ใส่ OTP นะครับเขาจะส่ง OTP มาที่เบอร์ที่คุณให้ไว้กับทางแอปเป๋าตังหรือว่าให้ไว้กับโครงการคนละครึ่งนะครับ ที่กรอกเมื่อกี้ พอใส่เสร็จก็เดี๋ยว OTP จะส่งมา OTP มาก็ใส่เข้าไป จากนั้นพอใส่ OTP เรียบร้อย ก็กดยืนยัน OTP นะครับ พอกดยืนยัน OTP เสร็จก็ขึ้นอย่างนี้ครับว่าระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้วนะครับ โดยจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านตามเงื่อนไขต่อไปนะครับ แล้วก็เขาจะแจ้งว่าคุณจะได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์ผ่าน SMS หรือแอปเป๋าตังค์นะครับ บางทีเนี่ยก็จะเด้งเป็น pop-up ผ่านแอปเป๋าตัง รูปแบบข้อความนะครับทาง SMS และแอปเป๋าตังเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างของ SMS นะครับ ก็จะขึ้นว่าลงทะเบียนสำเร็จโปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกผ่านแอปเป๋าตังเริ่มวันที่ 1 กันยายนถึง 31 ตุลาคมนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดแบบนี้นั่นเองนะครับพอได้ปุ๊บเงินก็จะเข้าคุณในวันที่ 1 กันยายน 65 800 บาทนั่นเองครับ นี่คือวิธีการทั้งหมดนะครับของการ ลงทะเบียนนะครับ คนละครึ่งเฟส5นะครับให้ได้เงิน 800 บาทแบบชัวร์ๆนะครับในแอปพลิเคชันเป๋าตังทำได้ง่ายๆเพียงเท่านี้ครับถ้าคุณมีข้อสงสัยใดๆครับพิมพ์มาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หรือว่ากดชื่อคลิปนี้จะมีไลน์แอดครับแอดไลน์ตรงนั้นครับส่งคำถามปัญหาสิ่งที่คุณอยากให้ผมช่วยเนี่ยมาให้ผมได้นะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจากนี้จะนำมาฝากทุกท่านก่อนใครอ้อนอย่าลืมนะครับถ้าคุณจะติดตั้งแอปเป๋าตังอย่าลืมไปดูหลังวิดีโอนี้และถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส5เนี่ยผ่านเว็บไซต์หลังวิดีโอนี้ก็มีเช่นเดียวกันรวมถึงถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนเก่านะครับถ้าเกิดว่ามาดูคลิปนี้อยากจะไปดูว่ากดยืนยันสิทธิ์อย่างไรให้ได้เงิน800 บาทนะครับหลังวิดีโอนี้มีเช่นกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมไปดูคลิปที่คุณสนใจแล้วก็ที่คุณต้องใช้นะครับโดยเฉพาะแอปเป๋าตังลงทะเบียนและสมัครเนี่ยต้องไปดูด้วยนะครับหลังวิดีโอนี้ แล้วก็มีแอปเป๋าตังลงทะเบียนและสมัครนะครับ มียืนยันสิทธิ์สำหรับคนเก่านะครับที่จะได้คนละครึ่งเฟส5 800 บาทแล้วก็มีลงทะเบียนในเว็บไซต์คนละครึ่ง .com นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านที่ตามรับชมสวัสดีครับ